ไปสักทีนึง ไงนะครับ มาว่ะ เอาละครับก้มกราบงามๆและตามด้วยคำว่าสวัสดีกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AXiiT แล้วก็ซีรีส์ใหม่อันนี้เลยนะฮะหยอดออมสินไว้กินเกลือ และแล้วก็ฉลอง patch ใหม่นะครับ 1.1 สำหรับเกม Genshin Impact นะครับก็ได้มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งตู้กาชาอันนี้นะครับจะมีตัวละครใหม่ 2 ตัวด้วยกัน ก็คือตัว Tartaglia นะครับหรือว่า Childe นั่นเองนะฮะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Diona นะครับผมซึ่งซีรีส์นี้นะครับก็คือออมสินไว้กินเกลือเนี่ยคือผมจะทำการดอง Primogem ไว้นะครับผมแล้วก็ทำการเปิดกาชานั่นเองนะฮะซึ่งประวัติของผมนะครับก็คือได้ล่าสุดไปเนี่ยคือเวนตินะครับเมื่อประมาณวันที่ 10 ของเดือนตุลานะครับก็คือหลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดอีกเลยนะครับ เพราะงั้นก็จะไม่มี ใช้คำว่าดวงต่อยอดถูกไหมฮะก็คือเป็นการนับหนึ่งใหม่เลยนะครับเพราะว่า5ดาวมันออกไปแล้วนะฮะ คือในตู้กาชานี้นะครับผมก็อยากได้ Diona นั่นเองนะครับคือมันเป็นน้องเนี่ยเขาเป็น healer นะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยเพราะผมกำลังขาดธาตุน้ำแข็งอยู่นะพูดแล้วก็ทีเผลอแล้วไปหนึ่งกดเร็ว ครับ นี่ไง พูดก็มาเลยนะฮะโอ้โหแบบปากมันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ จิ้มจิ้มเร็ว เฮ้ยตัวเดียวเองเหรอน้อยจังอ่ะ โอ้ อ่ะรอบแรกผ่านไปนะฮะก็คือได้ Diona มาแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ทีเผลอแล้วไปทีหนึ่ง ม่วงมาเชียร์ โอ้ เจ๊โตเจ๊โตเจ๊โตของเราโอ้โห โอ้โห ชื่อรายการมันไม่เป็นมงคลไงวะออมสินไว้กินเกลือคือเกลือจริงๆอะเนี่ย ตัวละครหลุดมาตัวเดียวเองเหรอ บ้าเกินไป ตอนนี้เราก็เหลือ3ครั้งนะครับผมกดไป2แล้วนะฮะเหลืออีก3รอบนะครับ ก็อันนี้กูไหนๆก็ได้ Diona มาแล้วอ่ะกูขอใช้ได้ไหมอ่ะ แบบ ชายนี่มัน กลุ่มดาวมันกลุ่มอะไรวะ
A few moments later.
กลุ่มดาวกลุ่มดาว อ๋อวานหรือที่นิยมเรียกกันติดปากว่าปลาวาฬนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่นะครับอาศัยอยู่ในเฉพาะท้องทะเลหรือมหาสมุทรนั่นเองนะครับเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายปลานะฮะรูปร่างเพรียวยาวนะครับมีครีบและหางเหมือนปลาแต่หางของวาฬจะเป็นลักษณะแนวนอนนะครับผมไม่ใช่แนวตั้งเหมือนปลาทั่วไปนะครับเพราะว่าวาฬนั้นไม่ใช่ปลานั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโถอธิบายอะไรนักหนาพูดมากไปอีกทีนึง โอ้โห สุดจัด โอ้โห สุดหนักกว่าเดิมอีกกูได้อาวุธ ไม่น่าพูดเลยว่าวานมันอยู่ในทะเลมันเค็มปีเลยรอบเนี้ย โอ้โห จัดหนัก โอ้โห ซีด ใช้คำว่าซีดเลย บ้า คนเราไม่ยอมแพ้หรอก ไปสักทีนึง ไงนะครับ มาว่ะ เฮ้ย ได้ Diona ด้วย มาว่ะ สินชูก็มา บ้าเอ้ย ไม่ได้ใช้ แม่งเอ้ย โอ้โห บ้า ตู้มัน เป็นตู้ชายไม่ใช่เหรอวะ มาไงวะเนี่ย เอ้า ไป ก็ยังดี ถือว่ามันยังไม่ได้ มันยังไม่เคยได้เนาะ ได้ก็ดีครับ มันออกมาก็บุญแค่ไหนละ นี่มันเป็นออมสินนะเว้ย ออมสินกินเกลือนะเว้ย โอ้โห เป็นไง top form จัดๆ ตัวละคร4ดาว5 2ตัว 5ดาว1ตัว โอ้โห สุดจริงๆ อย่าหยุดยั้งครับ ครั้งสุดท้าย เฮีย ม่วงมาเชียว เฮ้ย อ๋อ ตัวปกตินี่หว่า ก็กลับสู่ความ ใช้คำว่ากลับสู่สภาวะปกตินะฮะ ก็กลับมาเป็นเกลือเหมือนเดิม นะฮะ แล้วก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ้า ไพมอนเจมหมด แต่เราไม่จบไง นี่ เติมดิ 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 ยัดเข้าไป เนี่ย เป็นไงล่ะ ยัดเข้าไปอีก ไปต่อ โอ้โห ได้สักทีนึงจะเป็นไรไป พอปะวะ เอ้ย ผมมีเศษอยู่ จำได้ จัดไป เอ้า อ๋อ ต้องกดอีกทีนึง ไป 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 เฮีย เกลือ โอ้ย กระเป๋าฉีก อุ้ย ได้ Diona อุ้ย ยังดี ยังดี โอ้โห มาว่ะ โอ้โห ใช่ เกลือมาว่ะ เอ้า หนิงกวงก็มาเว้ย โอ้ย ยังดี สงสัยได้ลิ้นหนิงกวงแน่เลยว่ะ หมดนะครับ หมดทุกสิ่งอย่างนะฮะที่ดองไว้นะครับ Primogem ก็ไม่เหลือนะฮะ แล้วก็ ไอ้คำอธิษฐานที่มันเป็นลูกแก้วอยู่แล้วก็หมดนะฮะ เกลี้ยง ยังครับยังเหลืออีกตู้หนึ่งนี่ เรายังมีตู้นี้อีกนะครับ โอ้โห เจ็บต้องเจ็บให้หมด ไปดิ โอ้โห ทำใจมาแล้ว เฮ้ย จริงปะเนี่ย โอ้โห มอน่ากำลังอยากได้เลย เรียบร้อย โอ้โห ซูโคสก็มา โอ้โห ธนูลัสก็มานะครับ ไม่ต้องไปพึ่งตู้กาชาแบบอาวุธเลย สุดจริง นี่จำไว้นะครับ เด็กๆก็คืออย่าไปพยายามทำร้ายกระเป๋าตังค์ตัวเองนะฮะ ก็ใช้คำว่าออมสินนะครับ ออมสินช่วยชาติได้นะครับผม ออมสินช่วยตัวเองนะฮะ ออมสินช่วยทุกอย่างเลยนะครับผมนี่เก็บตังค์ในเกมนะครับ แล้วก็มาเปิดเองอย่างนี้นะฮะ อุ้ยไหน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 ดูน้องหน่อย ขอดูน้องหน่อย อ้าวกดผิดหน้า อุ้ยตัวเล็กน่ารัก โอ้ชีชีน่ารักอ่ะ โอ้ วิ่งเหมือนคลีเลยนี่หว่า โอ้ยน่ารัก น้องมองอะไรอ่ะ อ๋อ น้องแมว ก็ได้ปิดคลิปพร้อมกับน้องแมวเลย เป็นไงบ้างฮะ ไม่ต้องเติมเงินจริงก็ขิงได้นะครับผม ใครจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ผมก็ไม่ว่ากันนะครับผม แต่ว่าก็ดองไว้ประมาณเดือนหนึ่งอะ Primogem อะ ได้ตัวละครใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับ สำหรับ ID ผมก็เตรียมตัวทำรีวิวยาวๆนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact นะครับ อย่าลืม น้องทำไรวะน่ะ <laughs> โอ้ น่ารัก แล้วก็ฝากเพื่อนๆชาว Genshin Impact ไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม AXiiT นะครับ แฮปปี้มากเลยนะฮะ ก้มกราบงามๆ และตามด้วยคำว่าขอบคุณที่รับชมนะครับ